สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูทิพวรรณ พลมานพอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราก็มาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 มารยาทไทยนะคะ มารยาทไทยนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับความหมายของมารยาทไทยก่อนนะคะ มารยาทไทยก็คือ กิริยาวาจาต่างๆ เช่น การยืน การเดิน การนั่งนะคะ รวมไปถึงการแสดงความเคารพ การทักทายนะคะ ซึ่งปฏิบัติในสังคมไทยนะคะ มีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสมตามกาลเทศะนะคะ และถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของคนไทยนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการทักทายแสดงความเคารพ รวมถึงมารยาทในการพูดค่ะ มารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทายนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คือการไหว้เป็นการแสดงความเคารพ โดยการประนมมือค่ะ แล้วยกมือทั้งสองขึ้นจรดใบหน้านะคะ พร้อมกันเลยค่ะนักเรียนทำพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ซึ่งการไหว้นะคะ นักเรียนเริ่มตั้งแต่อยู่ที่บ้านนะคะ เจอคุณพ่อคุณแม่ตอนเช้าหรือว่าตอนกลับบ้านนะคะ รวมถึงเวลาตอนเช้าในการเจอคุณครูค่ะ นักเรียนก็สามารถแสดงความเคารพโดยการไหว้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการกราบผู้ใหญ่ค่ะ ผู้กราบนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ นั่งพับเพียบนะคะ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าไม่แบมือกราบเพียงครั้งเดียวนะคะ ส่วนแบมือเราใช้ในการกราบพระนะคะ กราบผู้ใหญ่เราไม่แบมือค่ะ จำไว้นะคะนักเรียน มารยาทในการพูดที่ดีมีอะไรบ้างที่เราควรรู้นะคะ เราไปศึกษาพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน มารยาทในการพูดนะคะ มีดังนี้นะคะ 1เลยค่ะ พูดจาไพเราะนะคะ ไม่พูดคำหยาบนะคะ 2 ไม่แย่งกันพูด สมมติว่าในห้องมีการพูดคุยกัน ถ้าเพื่อนพูดเราก็ฟังนะคะ แล้วก็ค่อยพูด เพราะถ้าเราแย่งกันพูดเราก็จะฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะ 3 พูดด้วยคำสุภาพไม่หยาบคาย 4 ค่ะ พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะ และก็ข้อ 5 ไม่พูดแทรกจังหวะของผู้อื่นค่ะ มารยาทในการพูดค่ะ 6 นะคะ พูดด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เวลาเราพูดนะคะ เราก็ต้องมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มสดชื่นแจ่มใสนะคะ ไม่บึ้งตึงนะคะ 7 ค่ะ ใช้ความดังของเสียงให้พอเหมาะ ไม่เสียงเบาหรือว่าดังเกินไปค่ะ ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้ฟังสามารถซักถามหรือแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราพูดพูดพูดเพียงอย่างเดียวไม่ฟังคนอื่นเลยนะคะ เวลาเราพูดแล้วเพื่อนอยากจะถามเราหรือว่าต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ เราก็ต้องให้ผู้ฟังเขาพูดแล้วก็ซักถามเราได้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นคำถามชวนคิดค่ะ เมื่อเจอผู้ใหญ่นักเรียนควรทำอย่างไรค่ะ 1 ค่ะ จับมือแล้วกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 2 ค่ะ ยืนตรงแล้วกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และข้อ 3 นะคะ ยกมือไหว้แล้วกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นักเรียนตอบอะไรกันบ้างคะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือ ยกมือไหว้แล้วกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนนำหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขึ้นมานะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้เอามาคุณครูก็จะรอนะคะ เอาขึ้นมาเลยค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนนำหนังสือสังคมศึกษาขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดหน้า 119 และ 120 นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอาขึ้นมาได้เลยค่ะลูก สองหน้านะคะ ก็คือหน้า 119 นะคะ แล้วก็ 120 ค่ะ เอาขึ้นมาได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนตอบอะไรคะ เห็นรูปแล้วการพูดที่ถูกต้อง ขอบคุณครับ หรือว่าขอบคุณแล้วก็ไม่มีความสำรวมเลยเหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้ นักเรียนตอบอะไรคะ ข้อที่ 1 อยากทราบมากเลย ใช่แล้วค่ะ ตอบรูปที่ 1 นั่นเองนะคะ ขอบคุณครับเมื่อผู้ใหญ่ให้ของและก็มีกิริยาที่สำรวมนะคะ ต่อไปการยืนค่ะ เมื่อเรายืนกับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูหรือญาติผู้ใหญ่นะคะ เราต้องยืนเท้าชิดตัวตรง เอามือประสานไปข้างหน้านะคะ เราไม่เอามือกอดอกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือรูปที่ 2 ค่ะ ต่อไปรูปที่3ค่ะ ข้อที่3การเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ก็คือ ค้อมตัวลงไปนะคะ เดินด้วยเข่านะคะ เราไม่เดิน ตรงผ่านหน้าผู้ใหญ่ไปเลยนะคะ แบบนั้นมันไม่สำรวม แสดงว่าสิ่งที่ถูกต้องก็คือรูปที่1นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการนั่งนะคะ ถ้าเรานั่งกับคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่ เราต้องนั่งพับเพียบสำรวมนะคะ เราไม่ทงเข่าหรือว่าไปนั่งเสมอท่านนะคะ เพราะถือว่าไม่มีมารยาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือรูปที่1ค่ะ นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้านะคะ ต่อไปข้อที่5การแต่งกายไปโรงเรียน นักเรียนสังเกตทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายรูปที่1เนี่ย ผู้ชายเขาก็ใส่เสื้อนอกกางเกงใช่ไหมคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ไม่ใส่ถุงเท้า ไม่สวมถุงเท้านะคะ ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการแต่งกายมาโรงเรียนนะคะ สิ่งที่ถูกต้องก็คือรูปที่2นะคะ ก็คือผู้ชายก็ใส่เสื้อไว้ในกางเกง ผู้หญิงก็สวมถุงเท้า ผู้ชายก็สวมถุงเท้ามานะคะ ต่อไปค่ะ การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้อง ก่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียนอย่างไร เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมค่ะ หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งนักเรียนสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ ข้อที่1เรามาดูกันถูกหรือผิดค่ะ เกิดความภูมิใจในตนเอง ข้อนี้ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการที่เรามีมารยาทนะคะ เราก็เกิดความภูมิใจในตนเองว่าเราปฏิบัติตาม มารยาทไทย แล้วก็ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ต่อไปผู้พบเห็นก็ยกย่องชื่นชมนะคะ ข้อนี้แน่นอนเลยค่ะ ถ้าเรา ทำดีคนอื่นก็ยกย่องนะคะ ต่อไปข้อที่3ก็ถูกค่ะ เพราะว่าการที่เรามีมารยาทไทย การที่เราพูด เดิน หรือว่านั่งนะคะ ที่ถูกต้องตามมารยาทไทย ถือว่ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ ใครตอบถูกบ้าง ใครตอบถูกหมดเลยบ้าง คุณครูก็ดีใจด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ใครตอบมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ถ้าใครจะตอบว่ามีความสุขก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้คุณครูตอบมา 3 ข้อก็คือเกิดความภูมิใจในตนเอง ผู้พบเห็นยกย่องชื่นชม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ใครจะตอบข้อที่ 4 ด้วยว่ามีความสุขก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราปฏิบัติตามมารยาทไทยก็ถือว่าเป็นความสุขทั้งทางใจและก็ทางกายของเราด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ รวมถึงมารยาทในการพูดนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนหมั่นฝึกฝนและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหรือว่าจำอะไรไม่ได้ นักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอของคุณครูดูย้อนหลังได้นะคะ หรือดูในหนังสือสังคมในเรื่องของมารยาทไทยได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูทิพวรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ